แต่พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนทุกคนสบายดีกันปะจ้าคอยก็สบายดีอยู่บู๊เลยสมัยใจเลยพุ่นน่ะไปซื้อของมาหลายค่ะเต็มโต๊ะเลย ไม่มีอย่างเป็นอีหยังหรอพี่น้องทุกคนทุกคน เครื่องซักผ้าโอ้ยไม่ใช่ซักผ้าผงซักผ้าพี่น้อง ผงซักผ้าเดี๋ยวไปเก็บก่อนแป๊บหนึ่ง มาแล้วมาแล้ว อันนี้ก็เป็นอัน กระดาษกระดาษสำหรับพี่น้อง เลิศสมัยใจเอาไว้นี่ กระดาษอันนี้นะเอาไว้แบบเซ็ตห้องน้ำ เอาไว้เซ็ตของน้ำเอาไว้ซับน้ำมัน เวลาแบบว่า เวลาเขาทอดทอดผัดผัดนะเขาก็เอาไว้ซับน้ำมันได้เอาอันไว้เซ็ตล้างของน้ำล้างกระจกก็ได้ว่าเขาเซ็ตกระจกอย่างเอามาเซ็ตกระจกนะอุ้ยแม่ตาหู อันนี้ก็เป็นอัน มันตกจน เป็นอีอย่างเนอกบัดที่นี่อ่า นี่ เป็นอันองุ่นองุ่นพี่น้ององุ่น เป็นองุ่น องุ่นองุ่นองุ่น มันเลือดสมันแตนอันนี้ก็เป็นอันแครอท แครอทแครอท แครอทอันนี้ก็เป็นอัน ครีมเป็นครีมพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสเต็กสเต็กเนื้อสเต็กเนื้อพี่น้องทุกคนทุกคน ครีมก็เอาไว้นี่ แล้วก็เป็นแครอท แครอทก็เอาไว้นี่ อันนี้ก็เป็นอัน เพื่อนเอิญอย่างเนาะอันหอมแดงหอมแดงกับแอปเปิลอันนี้แอปเปิล แอปเปิลแอปเปิลไว้นี่พี่น้อง แอปเปิลนะเธอแล้วก็หอมแดงหอมแดงเอาไว้นี่นะเธอ อู้อันนี้คุณนะ อันนี้ก็เป็นอันหมูสามชั้น อันนี้ก็เป็นอัน เป็นเบคอนสดเบคอนสดสามชั้นคือกันเห็นไหม เอามาไว้ผัดผัดทอดทอดนี่ก็เป็นไก่เอามาไว้แยกพี่น้องเดี๋ยวสิแยกไก่เอาไว้นี่ แล้วก็เป็นเบคอนด้วยกันเอ้ยอันนี้เป็นหมูเป็นหมู เนื้อหมูเนื้อหมูพี่น้อง เนื้อหมู อันนี้ก็เป็นอัน เนื้อหมูคือกันเห็นไหมเนื้อหมูคือกันเห็นไหม เลือดสมิแต่ อันนี้ก็เป็น อัน pork chop ก็คือเป็นสะโพกโดกดากหมูนั่นแหละจ้ะอันนี้ก็เป็นเบคอนบ่เบคอนหมูสามชั้น เดี๋ยวสิไปใส่ตู้เย็นหละนี่ก็เป็นอันหมูสับ หมูสับนะจ๊ะเนาะเอามาไว้เฮ็ดข้าวต้มหรือว่าเอามาไว้เฮ็ดยำวุ้นเส้นเฮ็ดข้าวต้มเฮ็ดยำวุ้นเส้นนะอันนี้ก็เป็นแฮมนี่ แฮมแฮมเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นอันน้ำมัน น้ำมันน้ำมันนะคะเธอเอาไว้นี่ น้ำมันแล้วก็ อันนี้ก็เป็นอัน อันนี้อย่างก่อนละ เป็นอัน หอมหอมขาวพี่น้องหอมขาว หอมขาว แล้วก็ นี่ก็เป็นอันชีส นี่ชีสพี่น้องชีสชีสชีสยืดพี่น้องเอ้ยชีสยืดเวลาเขาไปเฮ็ดอันมาม่าไม่ได้เวลาเฮ็ดมาม่า ต้องใส่ชีสยืดมันแซ่บนี่ก็ชีสยืดมา ชีสยืดนี่ขาดไม่ได้เลยมันเถอะ ขาดไม่ได้เลยชีสยืดนี่มันต้องมีติดบ้านบ่มันเลิศสำแกนเลยอันนี้ก็เป็นอะโวคาโด อะโวคาโดนะคืออะโวคาโดก็ใส่นี่ไว้ อะโวคาโดอะโวคาโด มันก็เป็นขนมปังอัน เป็นอันนี้ล่ะเป็นขนมปังเป็นเวลามา อันกินกับอันเห็ด เห็ดพวกแฮมเบอร์เกอร์ไหมจ้าแฮมเบอร์เกอร์ เป็นไข่ ไข่ เป็นฮอทดอก ว่าก็เป็นฮอทดอกเป็นเนี่ยก็ล่ะอันนั้นแม่ อันไส้กรอกพี่น้องเอ้ยไส้กรอกฝรั่ง ไส้กรอกฝรั่งนี่จะพูดมากินหรอกไส้กรอกฝรั่งไอ้สปาเกตกับสปาเกตตีพ่อใหญ่กินเออสปาเกตตีจ้ะ เลือดสมันเต็มอันฝนตกได้มือนี่ฝนตกฝนตกสมือเอารถจักเป็นข้อทำไหนอันนี้ก็เป็นอัน อันขนมปังกระเทียม ขนมปังกระเทียมจ้ะ นี่ก็เป็นแยมแยม ใช้ตู้ไว้ มันเลิศสมันแต่งเถอะเด้พี่น้องอันนี้ก็เป็นแฮมดอกแฮมเดี๋ยวสิมาตัดเดี๋ยวสิมาตัดมาจ้ะเนาะเดี๋ยวสิมาตัดเอานี่ใช้ตู้เย็นไว้ก่อนนี่บ่ไข่ นี่ไข่ใส่ตู้เพื่อเสียพ่อใหญ่ไอ อุ้ยไข่บ่ทันเอาออกดอกเพราะมันบ่ทันได้เหมิด บ่ทันได้เหมิดก็เอา ใส่นี่ไว้ เอาใส่นี่ไว้เนาะจ้ะเนาะ อืม นี่ก็เป็นอัน เรื่องนี้อย่างละ passion fruit man กระทกโลกกระทกโลก กระทกโลกยากกระทกโลก กระทกโลก อันนี้เป็นอหย่างอัน ผักกาดแก้วพี่น้องเอ้ยผักกาดแก้ว ผักกาดแก้วซื้อมาหัวน้อยๆนึงนี่ บ่เอาไว้อันซิ่งล่างก่อน นี่เอาไว้หมุงที่ล่างจานอันนี้ก็เป็นอัน หอมดอกหอมแดงนี่หอมแดง หอมแดงมันไว้กับข้าวนี่แหละ เลือดสมันแตนคือเก่าเหรอ อันนี้ก็เป็น เป็นเพื่อนอีหยังนี่ชีสบอกชีส ใส่ไปเลย กีวีอันนี้เป็นกีวีอันนี้ก็เป็นบักส้มเขียวหวาน แล้วมาเห็นข้าวเดียวได้เห็นงานแวบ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 บอกให้เออ แวบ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  อันนี้ก็เป็นอันนี้หรอกเป็นอัน แบล็คเบอร์รี่หรอกไม่ใช่นี่นะ แบล็คเบอร์รี่แล้วก็ เป็นครีมหรอกนี่ ครีมซุปครีมซุปมา เลิศสมันเป็นครีมซุปไว้นี้ ไว้นี้ นี้ นี่ อันนี้ก็เป็นทูน่า ทูน่ากระป๋อง ทูน่ากระป๋องพี่น้องทุกคนทุกคน เลิศสมัยแก่ มันเลิศนะคะมันเลิศจริงๆนะคะ เลิศนะคะมันเลิศจริงๆนะคะโบ้เลิศสมัยแต่เลยคนน่ะอันนี้มันอย่างโอ้ผัก นี่ผัก ผักแบบว่ากินผักไหมจ้ะ กินผักก็ซื้อผักมาบ่กินผักหลายๆได้แข็งแรงบ่ ผัก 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 ผักแตงบ่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอาผักไปเก็บก่อนแป๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวคนเอาผักเต็มเลยพี่น้องเอ้ย มองหน้าต่างข้างบ้านโอ้ยเลยสมันแตนเลย อันกล้องมันก็เป็นแงนๆมันสิเอาซ้ำมันเถอะเอามันแงน กล้องเงียเป็นแงนๆมองว่าเห็นอย่างไร กล้องเป็นแงนๆไปหน่อยอันนี้ก็เป็นคะน้าดอกนี่คะน้า คะน้าเอามาผัดคะน้าหมูกรอบมา คะน้านะคือเอามาผัดคะน้าหมูกรอบนี่มา ผัดคะน้าหมูกรอบแล้วก็อันนี้ก็เป็นอัน ผักสะระแหน่นะจ๊ะผักสะระแหน่ ผักสะระแหน่ สะระแหน่กับคะน้าหมูกรอบมันถึงนี่หมูไหวบ่ข้างหลังมันเต็มเลยเด้ ข้างหลังมันเต็มเลยพี่น้องสุขุมทุกคน ว่าข้างหน้าที่มีหมองไหวบ่เนาะปัดที่นี่ บ่มีตัวนี้ อืม เอานี่ออก เอานี่ออก มีอย่างแน่มีผักอีกเนี่ย มีผักอีกเนี่ยโอ้ผักอันดอกผักดอกกระหล่ำมา ดอกกระหล่ำพี่น้องเอ้ย มันเป็นดอกกระหล่ำอัน ดอกคะน้าดอกคะน้าพี่น้องเอ้ยมันสิมีหมองไหวบ่เนาะนี่เนาะ เอาไว้นี่ละเอา เออโอเคใส่ได้อยู่อุ้ยเลิศสมันแต่ง ใส่ได้อยู่เธอใส่ได้อยู่ อืม อันนี้บักฮุ้งนี่ ตำบักฮุ้งสู้กิน อืม บักฮุ้งบักฮุ้งสิตำบักฮุ้งสู้กินพี่น้องเอ้ยไว้นี่ เมื่อเลิศสมันแต่งเลย อันนี้ก็มีผักอัน ผักกะหล่ำ กะหล่ำ กะหล่ำปี กะหล่ำมันหัวใหญ่ข้างนอกเพิ่นเพิ่นปาดเครื่องพุ่นน่ะขนาดปาดหนึ่งซีกสองซีกก็ยังใหญ่เบิ่งเบิ่ง มันเลิศสมันแตนพี่น้องเอ้ย มันเลิศเลิศนะคะเลิศจริงๆนะคะเอาไว้นี่มากินกับตำหุ่งพี่น้องเอ้ยหมดแล้วพี่น้องเอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว มันเลิศสมันแตนมีอันนี้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้เธอนี่บ่มันเลิศสมันแตน ใส่ตู้เย็นไว้เลยโอ้ยว่ามีหม่องใส่ตัวนี้ตู้เย็นนี่ ว่ามีหม่องใส่เลยตู้เย็นเนี่ย สิใส่หม่องใดนี่ว่ามีหม่องไว้ ไว้นี่นะ บ่เต็มคือเก่า แต่ยังเป็นหยัง <laughs> เต็มคือเก่าพี่น้องสู้คนโบ้เลิศสันแต่เลยเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่ง มาแล้วมาแล้วโบ้นะ อันนี้อันนี้สิแยกวันเถอะอันนี้สิแยกพี่น้องอันนี้อันนี้ก็สิอัน เอาอันใส่ช่องฟิตไว้ก่อนอันนี้เดี๋ยวก่อนเอาถุงมาก่อน ถุงนะเธอถุงนะเธอเอาถุงนะถุงน้อยนี่เนาะ ถุงน้อยถุงน้อย ถุงมือเลยไปเนี่ยใส่ถุงมือก่อนอุ้ยถุงมือขึ้นมาสามอันก่อน มันละเลิศสมันแตกก่อนนะ ใส่อันนี้ก่อน เลิศนะคะอันนี้สิเอาใส่อัน ถุงเอาเพราะว่าอย่างบ่เพราะว่าตู้เย็นมันเต็มไหมจ้าตู้เย็นมันเต็มบัดนี้อันเขาเอาเท้าเขาใส่เป็นกล่องสิมันสิบ่มีหม่องหม่องใส่หม่องไว้เขาต้องเอาใส่ถุงแยกใส่ถุงเอาแกะออกแกะออกจากกล่องใส่ถุงเอาเนาะ มันเลิศสมันแตก อันตู้เย็นสองตู้ข้างหลังก็เต็มพี่น้องเลย งึดหลาย แล้วอย่างเป็นอย่างเด้ อืมจักอย่างเป็นอย่างพี่น้องเอ้ยสุขุสุขคน อันนี้ก็สิเอาใส่อันอันใหญ่เอา โอ้ยเรื่องซื้อถุงใหญ่มาตัวนี่ถุงใหญ่ก็สิหมดแล้วนี่ ถุงใหญ่ก็สิหมดแล้ว โอ้แม่จ๋าแม่จ๋า จ๋าแม่จ๋า เพราะว่าถ้าใส่กล่องนั่นมันนั่น มันใส่ตู้เย็นไม่ได้มันเต็มตู้เย็นนั่นน่ะ ออก หมูบด ใส่ถุง เราต้องฉลาดกว่ามันเนาะพี่น้องเนาะ เลือดสมันแก่นเลือดสมันแก่นที่เก้า นี่เห็นปะ นี่ ชีวิตประจำวันยายชม บ่มีหยังหาแต่ของกิน มีหยังพี่น้องเอ้ยมีแต่ของกิน มีตั้งแต่ของกินพี่น้องเอ้ยบ่มีหยัง <laughs> มีตั้งแต่ของกินบ่มีหยังพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ ใส่ไปเลยใส่ละสามอัน ถุงละสามอันพอ ถุงละสามอัน มองหน้าต่าง ข้างบ้าน สี่อันเอาสี่อันสามอันมันหน่อยไปโทษ สี่อัน อันนี้เขาเขาแยกใส่ถุงสินะเขาไปใส่ตู้เย็นไว้มันแบบว่ามันไม่ต้องเกะกะกอง มันสบายมากเลยสบายใจหายห่วงเลย มันเลิศสมันแตนสิเนี่ย เอาไปใส่มันก็มีอ่ะ ง่ายปะ <laughs> ตั้งอกตั้งใจขนาดนี้จะบอกให้เออ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตั้งอกตั้งใจขนาดพี่น้องเลย อืมว่าแยกออกไป มันสบาย เวลาเขาสิเฮ็ดกินเนี่ยมันสบาย อืม มันเลิศค่ะมันเลิศผู้ใดบ่เลิศเลิศคนเดียวก็ว่าเนาะ อืม ใครไม่เลิศเลิศคนเดียว แฟนคลับว่ายายทำไมชอบเยอะจังบ้านอยู่ไกลอัน บ้านอยู่ไกลสรรพสินค้าเหรอสันบ่อยู่ใกล้ๆนี่แหละจ้ะกี่ข้านไปดู อืม กี่ข้านไปดูพี่น้องเขาไปเขาก็ไปซื้อมา ซื้อมาอันตุนไว้ ซื้อมาตุนไว้ใส่ตู้เย็นไว้มันก็บ่เสียไงใส่ใส่ช่องฟรีซไว้มันก็บ่เสีย อืมแล้วเขาอยากกินหยังอยากกินเวลาใดเขาก็มาเฮ็ดกินถ้าว่าบ่ขี้คร้านเฮ็ดกินมันก็ถ้าขี้คร้านเฮ็ดกินก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยอืมมัวแต่ขี้คร้านอยู่หั่นบ่ได้กินนำเขาพี่น้องเอ้ย อืมต้องขยันเฮ็ดกินมันจังสิได้กินดีกินแซ่บบ่ ถ้าบ่ขยันน่ะก็บ่ได้กินเด้ อันนี้เป็นหมูสามชั้นหมูสามชั้นนี่ เอามาไว้ผัดมาไว้ทอดเอามาไว้อหย่างก็แล้วแต่คืออัน นี่นี่เอามาทอดแบบคะน้าหมูกรอบก็ได้หมูสามชั้นจังซี่บ่บ่นี่ ทอดคะน้าหมูกรอบนี่แซ่บเด้อ แซ่บสิบอกอู้อันนี้ใส่ถุงหน่อยไปต้องใส่ใส่ถุงใหญ่ๆเอา ถุงใหญ่ๆเอา ใส่ถุงใหญ่ๆเอานี่ นี่ นั่นเลิศได้สองถุง ถุงใหญ่ก็ลืมซื้อพี่น้องเอ้ยอันไฟธรรมยายอันถุงที่ใช้แล้วเอาเอามาใช้อีกไหมกัน บ่ บ่จ้ะบ่ อันเวลาเขา อันเอาของเอาอย่างออกแล้วเขาก็เอาทิ่มกันมาใส่เนาะมันสกปรกแล้วเนาะอันมาล่ะ มันสกปรกเขาใส่อาหารแล้วก็มาใส่อีกบ่ได้หรอก วันละครั้งการันตีเลยสลัดถุงหน่อยฉันอยู่ใส่เลยเป็นสิมาอ่านอกไก่ได้ไปถึงอกไก่ วิธีแยกอาหารของยายส้มบ่สบายใจหายห่วงเลยเนาะ ถ้าเอาใส่กล่องนี่โอ้ยมันเต็มตู้เย็นไปหน่อยเต็มตู้เย็นแล้วบัดทีนี้มันบ่มีหมองใส่มันเพราะว่ามันเกะกะกล่องน่ะ อืม เฉพาะกล่องก็เต็มแล้วมาล่ะเขาใส่ถุงสิมันสบาย บ่ เลิศสำเต็ม อุ้ยอันอกไก่ที่มันอกไงค่ะเนาะ อกไก่แม่อุ้ยเบิ่งพวกเจ้าเบิ่งอกไก่อกไก่ย่วงบ่สู มันคืออกใหญ่แท้พุ่นน่ะโอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่ อกไก่แม่เอ้ย อกใหญ่คักใหญ่แน่ อืมมันละเลิศสำเร็จแล้วทีนี้อันนี้เป็นอันสเต็กแบบนี้สเต็ก สเต็กสเต็กเอาใส่ถุงเลยใส่ถุงนี่แหละเอา อืมสเต็ก ก็ใช้ช่องฟิตไว้ได้จ้าเวลาสิเฮ็ดเกาออกมานี่บ่สเต็ก สเต็กอืม ใส่เลย นี่ ปิดไว้บัดนี้ เลิศสมันแต่งบัดที่นี่สิไปเหรอเด้โอ้ยเลี้ยเลี้ยอีกอันนึงโอ้ยลืมลืมลืม ถอดถุงมือเสย นี่นี่เหลืออีกอันนึงนี่เหลือ pork chop พูดน่ะ เต็มเลยพวกเจ้าเห็นบ่พวกเจ้ามองเห็นบ่ พูดน่ะ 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 เนื้อ พูดน่ะ อืมใส่ช่องฟรีซไว้อัดช่องฟรีซไว้อันเถอะ บัดที่นี่อัน อันนี้เอาใส่ถุงนี่เอา นี่จ้ะ ใส่ถุงนี่เอา พอชอบมาใส่ถุงใหญ่เอาเนาะ แกะได้ยังล่ะ อืม นี่มันเลิศสมันแตนสันเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ยแล้วแล้ว ข้าวเดียวถอดถุงมือก่อนมัน เลิศนะคะอันนี้บัตรเรนี่อันนี้ไว้นี้ เลิศนะคะมันเลิศจริงๆนะคะ เลิศนะคะมันเลิศจริงๆนะคะโบ้เลิศสมันแตนเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นเบิ่งเอาบัดสิไปเดี๋ยวได้พอกันไหมคลิปหน้าฮักสุขุสุขคนลำลำรวยรวยร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะจ๊ะเด้อสวัสดีจ้า